ข้าแค่ต้องการตามหาลูกๆของข้าแค่นั้น เจ้าชายหนูก็ค่อยๆสงบลง จากนั้นแม่หอยจึงถามขึ้นมาว่า เจ้าพอจะรู้ไหมว่าลูกๆทั้งสามของข้าอยู่ที่ไหน เจ้าชายหนูก็พยักหน้า โดยที่ตัวเขาก็ยังสั่นอยู่ แม่หอยใจพองโตขึ้นมาทันที เมื่อได้ยินคำตอบ ในที่สุดเธอจะได้เจอกับลูกๆของเธอแล้ว แม่หอยรีบถามต่อด้วยความยินดีว่า งั้นข้าขอรบกวนเจ้า พาข้าไปหาลูกๆของข้าหน่อยนะ บุญคุณครั้งนี้ข้าจะไม่มีวันลืม ขอร้องเถอะนะ ได้โปรด เจ้าชายหนูก็ลังเลอยู่แป๊บหนึ่ง แต่ด้วยความกลัวในชีวิตและทรัพย์สิน หนูมีทรัพย์สินอะไรด้วยเหรอ เจ้าชายหนูก็จำยอมตอบตกลง พาแม่หอยไปทางประตูลับ ที่ซึ่งมีแต่เชื้อสายราชวงศ์เท่านั้นที่จะรู้ช่องทางลับนี้ ระหว่างทางที่เดินไป แม่หอยก็ถามเจ้าชายหนูว่า มันเกิดอะไรขึ้นเหรอทำไมมันเละเทะอย่างนี้ กองเลือดเต็มไปหมดเลย เจ้าชายหนูก็สะดุ้งเฮือกขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็เดินนำทางต่อไปอย่างเงียบๆ สักพักทั้งสองก็มาถึงทางเข้า